Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักและก็แนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีมังกร ในช่วงระหว่างเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ แล้วนี่ก็คือ Energy ของมังกรมีอะไรบ้างนะคะ Page of Swords Seven of Pentacles Eight of Pentacles Ace of Cups และ Queen of Wands นะคะ เอาละสำหรับมังกรนะคะ คุณอาจจะอยู่ใน Energy ของการเฝ้าสังเกตการนะคะ ใครบางคนอยู่เนาะ อาจจะมีการพูดคุยน้อยลงหรือว่าคือแทนที่จะถามหรืออะไรอย่างเงี้ย ซอกแซกก็ตาม ก็ใช้การสังเกตดูพฤติกรรมนะคะ หรือว่าติดตามสอดส่องอยู่เนาะ เขาคือใคร ก็คือคนที่คุณรู้สึกผูกพันด้วยมากๆ คนที่คุณแบบเฝ้ารอคอยนะคะ คนที่คุณมีความรู้สึกว่าเขานี่แหละ คือคนที่ใช่ คนที่ดีที่สุด แล้วก็เป็น energy ของความคิดถึงนะคะ เป็น energy ของความที่แบบมีความรู้สึกแบบนี้มาต่อเนื่องยาวนานแล้วนะคะ เขามีเสน่ห์มากๆเลยสำหรับคุณ เขามีคนเข้าหาเยอะ เขาแบบว่ามี มีคนสนใจเยอะแยะมากมายนะคะ คนคนนี้นะ ใช่ คุณกำลังจะได้รับนะคะ ข้อความ หรือการติดต่อจากเขาด้วย แล้วก็มันเป็นความรักที่เกิดขึ้นนะคะ ในหัวใจนะ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ย คุณได้ตกหลุมรักใครบางคน ที่คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่ คนที่รอคอย คนที่มีความผูกพัน มากๆเลยทีเดียว เอาละ ต่อไปนะคะ ไปดู energy ของเขาคนนั้นบ้างว่าเป็นอย่างไร อู้ Ace of Cups เขาก็รักคุณเช่นกันนะคะ มีกันคนละหนึ่งถ้วยนะ คนนี้เขาอาจจะเคยมีเรื่องราวของความผิดหวังเสียใจมาก่อนนะคะ เคยจบความสัมพันธ์มาก่อนนะ เขาก็เลยแบบเหมือนกับอยากที่จะเปิดโอกาสให้กับความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเฝ้าแอบมองคุณมานานแล้วนะ เขามีความรู้สึกถึงความรัก ความโหยหาแล้วก็ความคิดถึง แต่เขาอาจจะไม่พูดไม่ได้แสดงออกให้เห็นนะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่อาจจะมีมีอีโก้สูงนะคะ แล้วก็ คนคนนี้เป็นคนที่มีโปรไฟล์ดีมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่อาจจะมี ฐานะหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะในสังคมของเขาเนาะ แล้วก็อาจจะมีความเป็น คนที่มีชื่อเสียงมีบทบาทสำคัญนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่มีอิทธิพลต่อผู้อื่น นะอาจจะเป็น อินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะคะ หรือว่าคนที่ทำงานนะคะในองค์กรขนาดใหญ่ นะหรือทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศ หรือแม้ว่าเขาเป็นชาวต่างชาติได้ด้วย เอ่อ เกี่ยวข้องกับชาวพิจิก <coughs> นะคะแล้วก็เมษ เอาละเดี๋ยวเราจะไปดู สถานการณ์และแนวโน้ม เป็นอย่างไรนะคะ The Magician Eight of Swords The High Priestess Eight of Wands Ace of Wands Ten of Wands อันนี้เป็น King of Wands นะคะ แล้วก็ Five of Pentacles The Fool และ The Empress เรื่องราวจะเป็นอย่างไร มาอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับ มังกรเนาะ ในอดีตเนี่ยมันเหมือนกับว่า คุณอาจจะเคยรู้สึกโหยหานะคะในเรื่องของความรักนะแล้วมันก็เคยขาดอะไรหลายๆอย่างในชีวิตเหมือนกับเราวิ่งตามใคร นะคะมันก็มีความรู้สึกผิดหวังโดดเดี่ยวอ้างว้างนะคะแล้วก็บางคนก็ หายไปจากไปก็ตาม ก็เลยทำให้ชาวมังกรเนี่ยนะคะ หันกลับมานะถามหัวใจตัวเองว่า สิ่งที่เราต้องการคืออะไร นะคะแล้วก็มาปรับปรุงตัวเองดูเหมือนมีการพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยแล้วก็มีการปล่อยวางมากขึ้นคือเหมือนกับว่าโอเคเราอะ สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็ทิ้งความเหงาความเศร้าที่เคยมีเนาะเหมือนกับที่เราเคยโดดเดี่ยวอ้างว้างตรงนั้นอะ เราทิ้งมันไปและเป็นการเริ่มต้นใหม่ ที่ดีมากๆเลยตอนนี้เนี่ยเรียกว่า มังกรอยากจะทำอะไรอยากจะได้อะไรนะคะทุกสิ่งทุกอย่าง กำลังจะมาอยู่ในมือคุณขอเพียงแค่คุณนะคะลงมือที่จะจัดการกับมันนี่ก็คือ อ่าอิทธิพลของ The Magician นั่นเองผู้ที่สามารถที่จะเนรมิตนะคะอะไรก็ได้ตามที่คุณต้องการและปรารถนา ต่อไปนี้ก็คือคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆมีคนที่อยากจะเข้ามาวนเวียนในชีวิตคุณอยากจะเข้ามาเริ่มต้นกับคุณมากมายเลยนะคะบางทีก็มีคนใหม่ๆบางทีก็อาจจะมีคนเก่าที่อยากจะมาวนเวียนแต่คุณนะหรอ คุณ น่าจะไม่ค่อยสนใจ สักเท่าไหร่แต่ก็จะมีอยู่คนหนึ่งที่คุณมีความรู้สึกมากๆมีความรู้สึกแพชชั่นมากๆนะคะแล้วก็คุณก็แอบมองเขาอยู่ เขาก็รู้ว่าคุณ เป็นคนที่มีเสน่ห์ซึ่งเขาก็อยากจะเข้าใกล้เหมือนกัน นะคะ แต่เป็นช่วงที่คุณอาจจะมีในเรื่องของภาระที่ต้องแบกรับเยอะแยะมากมายนะคุณมีปัญหาที่ต้องให้แก้ไงคุณก็เลยแบบเหมือนกับ ไม่ได้ กระโจนลงไปในเรื่องราวของความรักเท่าที่ควรเพราะมันมีภารกิจบางอย่างให้ต้องแก้ไขนะคะเพราะฉะนั้นเวล่ำเวลาคุณจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นะคะเป็นการว่าเวลาอาจจะไม่ค่อยลงตัวกันในเรื่องของความรักนะบางทีคุณก็มีความรู้สึกว่า มีคนนู้นคนนี้เข้ามา มันกลับเป็นสิ่งที่น่าเบื่อหน่ายนะคะเพราะว่า ก็ไม่ได้มีใครถูกใจคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ใช่แต่ในขณะที่เราคนที่เราสนใจอ่ะเราก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะแล้วจริงๆเขารักเราหรือเปล่าหรือว่าเขาสนใจเราหรือเปล่า แต่ด้วยพลังของความเป็นอ่าเป็น The Empress นะคะก็คือมังกรเนี่ย หันกลับมาในการที่จะโฟกัสกับตัวเองมากกว่า นะคะก็คือยืนโดดเด่นเป็นสง่านะคะแล้วก็มีผู้คนสนใจ นะเห็นตัวบ้างไม่เห็นตัวบ้างอะไรก็ตามอ่ะ อืมมาคุณก็มาพร้อมกับเรื่องของความสำเร็จด้วยนะคะในเรื่องของเอ่อ การงานการเงินนะคะดีไม่ดีก็เข้าไปอยู่ในสังคมใหม่ๆสิ่งแวดล้อมใหม่ๆนะที่จะช่วยส่งเสริมโดดเด่น ให้คุณดูดีมีความสง่างามนะคะมีความอุดมสมบูรณ์นะในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ความสำเร็จ คุณจะ ฝ่าฟันนะแล้วก็ เรียกว่า พยายามกับในเรื่องที่จะส่งเสริมให้คุณมีความสำเร็จมากกว่า นะคะส่วนในเรื่องของความรักก็จะมีหนึ่งคนที่คุณจะให้ความ สนใจนะคะที่มี passion กับเขานั่นเองแล้วคุณก็เห็นว่าเขามีค่ามากๆเลยตอนนี้คุณก็แบบเพียงแต่คอยมองดูนะคะทำได้ก็คือแบบเหมือนกับส่องดูนะว่าเขาจะมีอะไรที่ พูดหรือว่ามีอะไรที่จะสื่อถึงเราบ้างหรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะคะนี่ก็คือใน energy ของมังกรเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะไปดู ข้อความในใจจากเขาคนนั้นกัน ว่าเขาอยากจะบอก อะไรบ้าง Don't waste your time on me อย่ามาเสียเวลากับฉันเลย You are my dream come true แต่ เธอก็เป็นคนในฝันของฉันนะ อืม at least please stay in my sight อยากให้เธอน่ะอยู่ในสายตาของฉัน คือเขาก็แอบสืบส่องคุณเช่นกันนะคะ ไม่ใช่คุณสืบส่องเขานะ ไอ้ don't waste your time on me เนี่ย มันอาจจะหมายถึง มันมีอะไรที่ติดขัดบางอย่างก็ได้นะคะ มีอะไรที่ติดขัดบางอย่าง เช่นเขาอาจจะยังไม่พร้อม หรือว่า ดูแล้วอาจจะเขาคิดว่าเขาไม่คู่ควรกับคุณ หรืออะไรที่มันดูเป็นปัญหาอุปสรรคอันยิ่งใหญ่ ที่ถ้าคุณมา หรือเขาเข้ามานะคะ ในการเริ่ม ที่จะผูกมัดคุณหรืออะไรเงี้ย มันอาจจะทำให้คุณเสียเวลาก็ได้ It might be too late to apologize. มันจะสายไปไหมที่จะกล่าวคำขอโทษ I'm gonna reach out to you soon. Please be patient. แต่อย่างไรก็ตาม เขาก็จะมีการติดต่อหาคุณนะคะ หรือจะมีการส่งข้อความหาคุณในเร็วๆนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูความลับที่อยู่ในใจของใครคนนั้น I know that I crossed the line with you. I'm not available. มันอาจจะมีเส้นกั้นบางๆ ระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะคะ มันอาจจะมีเรื่องของเอ่อ ความสับสนวุ่นวายยุ่งเหยิง เอ่อ เขาอาจจะไม่มีเวลาว่างมากพอนะ หรือเขาอาจจะติด ในเรื่องของ commit บางอย่างในตอนนี้ก็ได้นะคะ เช่น การสัมพันธ์เดิมที่ยังไม่เลิกโดยเด็ดขาดหรืออะไรแบบนั้นเนาะ หรือเขากำลังจะเลิกหรืออะไรแบบนั้น We will be together again. เขาก็ยังคาดหวังว่าเราจะได้พบเจอกันอีก หรือได้อยู่ด้วยกันอีก You came closer than anyone. แล้วเขาก็อยากบอกว่าคุณน่ะ เข้าไปใกล้หัวใจเขามากกว่าคนอื่นๆแล้ว Wow, I love you. นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนั่นเอง ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า เส้นทางแห่งความรัก ให้กับชาวมังกร มีเส้นทางเป็นอย่างไรในช่วงนี้ Feel safer in silence อ่านี่เป็นเส้นทางแห่งความรักนะคะ Karmic partner, runner and chaser, erotic imagination แล้วก็ almost killed by guilty ในเส้นทางนี้มันจะมีเรื่องของบางทีก็ อยู่ในความนิ่งเงียบไม่แสดงออกนะคะ อาจจะไม่ได้ค่อยได้พูดคุยกันเนาะ มีความรู้สึกว่า ฉันหลบซ่อนตัวอยู่ในความนิ่งเงียบเนี่ยน่าจะปลอดภัยกว่า แต่ก็น่าจะมีปัญหาเรื่องความ toxic บางอย่างในความสัมพันธ์นี้อยู่เหมือนกันนะคะ อาจจะติด karmic เป็นคู่กรรมเล็กๆได้ เพราะมันจะเป็นลักษณะของ runner and chaser นั่นเอง ผู้วิ่งหนีและผู้วิ่งไล่ตามนะคะ ถ้าใครพยายามที่จะวิ่งไล่ตามอีกฝ่าย อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะก็จะแบบเหมือนเล่น เกมนะคะในการที่จะวิ่งหนีหายไปนะ เป็นเหมือนการวิ่งไล่จับอะไรแบบนั้นเลย อาจจะไม่พร้อมในเรื่องของความสัมพันธ์ได้นะ ความสัมพันธ์นี้ erotic imagination นะคะ ความรู้สึกของความเสน่หา erotic มีการแอบจินตนาการถึงกันด้วยนะคะ almost killed by guilty แล้วก็มีคนรู้สึกผิด มากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของ ใครสักคนหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอหรือไม่พร้อมกับความสัมพันธ์เพราะตัวเองยังไม่ได้เคลียร์สถานะให้ชัดเจนไปก็ได้ ต่อไปนะคะเราไปดูลักษณะความสัมพันธ์นี้ให้กับมังกร มีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ The Lover of No Return No Commitment A Kiss to Remember นะคะ Happy Ever After แล้วก็ Let Go เอาละในความสัมพันธ์นี้นะ มันเหมือนกับว่า ถ้าจะถามในเรื่องของ commitment ในเวลาใกล้นี้น่าจะไม่มีนะคะ ไม่มี commitment เนาะสองคนที่มาเจอกันด้วยความรู้สึกของความแปลกประหลาดประมาณว่า เอ๊ะ เราเหมือนเคยเจอคนคนนี้ที่ไหนมาก่อน รู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาดนะคะ แล้วก็มันเคยมีเรื่องราวที่เหมือนกับต้องพลัดพรากจากกันไปนะ เหมือนจะไม่ได้กลับคืนมาอีกแล้ว แต่พอเมื่อปล่อยวางลงไป พยายามที่จะปลดปล่อย หรือเอาตัวเองออกมาปุ๊บ ความสัมพันธ์นี้จะกลับเข้ามาในลักษณะที่ว่าจะหวนคืนมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง เอาละเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปดูคำแนะนำจาก Angel Keep an open mind Religious factor Reconciliation Engagement นะคะ แล้วก็ Wedding เอาล่ะความสัมพันธ์นี้นะคะก็จริงๆแล้วไม่ได้หมดหวังนะ ความสัมพันธ์นี้มีลักษณะของความเป็น soulmate อยู่นะคะ Your soulmate may differ from your usual type and expectation อืม คุณจะสังเกตว่า soulmate ของคุณนั้นมีความแตกต่างจากคุณในหลาย ๆ เรื่องเลยทีเดียวนะคะ แล้วหนึ่งในความแตกต่างนั้นอาจจะเป็นเรื่องของสังคมวัฒนธรรมนะคะ สัญชาติเชื้อชาติศาสนา ฐานะนะ วัยต่างๆเหล่านี้เป็นอุปสรรค แล้วมันก็เป็นอุปสรรคในการขัดขวางความสัมพันธ์ของคุณด้วยนะ จนทำให้คุณเนี่ยจะต้องมีลักษณะที่ต้องมีการพลัดพรากจากกัน ทีนี้ในการพลัดพรากเนี่ยจะมีการกลับมาคืนดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ การกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง และครั้งเนี้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการกลับมานะคะ โดยที่แบบมีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่น่าจะกลับมาแล้วนะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนกับสายน้ำไม่ไหลกลับแล้วอะแต่จู่ๆมันก็กลับมาและการกลับมานี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะคะ จะมีในเรื่องของการมั่นหมายแล้วก็การแต่งงานเกิดขึ้นด้วย และต่อไปนะเราจะไปดูข้อคิดที่จะให้กับมังกรคืออะไร Forgiveness is freedom จงให้อภัยนะคะในเรื่องราวต่างๆ ที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วก็มีข้อผิดพลาด All we have is now จงอยู่กับปัจจุบันเท่านั้น we get what you believe you get what you believe นะคะว่าคุณจะได้ในสิ่งที่คุณเชื่อ just let it go จงปล่อยวางนะ เพราะการปล่อยวางเนี่ยแหละ มันคือแรงดึงดูดที่ดีที่สุด Don't compare your life to others แล้วก็อย่าเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่น และนี่ก็คือเรื่องราวของชาวมังกรนะคะ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัว ในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะ แล้วก็มาหาคำตอบในชีวิตรักของคุณ หรือสมัครเรียนคอร์สออนไลน์ สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลและคอร์สกฎแรงดึงดูด เพื่อดึงดูดรักแท้ดึงดูดใครคนนั้น ให้เข้ามาสู่ชีวิตคุณได้อย่างง่ายดาย ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุข ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ